มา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 
ไปที่ไปข้างหลังน่ะนี่มาอยู่ตรงนี้สิได้คุยมาดีน่ะ
โอ้อันนี้เราจะขึ้นรถไฟ
ขึ้นเลยข้างหลังนั่นแหละ
ขบวนอ่านี่รถไฟเรา นี่นะคะนี่ <laughs> รถไฟรถไฟชมชมสวนชมสวน <laughs>
โอเคขึ้นแล้ว
โอเค โอ้โห จักรจักรปูนปูน ว้าว ชมวิวชมวิว <laughs> เอ๊ <laughs> โชคดีนู่นพ่อบ๊ายบาย ยิ้มแฉ่งให้หน่อย ยิ้มแฉ่งให้พ่อหน่อย <laughs> แล้ว ร้อนไหมหนู ไม่ร้อนนะ โอเค เออเย่นู่น หัวรถไฟเราอยู่นู่นครับผม นี่ชมสวนชมสวน บริเวณรอบๆ <laughs> เย้
เปิดปุ๊บเลย เปิดปุ๊บปุ๊บเลย
<laughs> วิ่งตาม อุ้ย มีคนวิ่งวิ่งตามรถไฟได้ทันด้วย <laughs> โอ้วิ่งไว <laughs> อ๋อ ครับผม
ไม่ยากเลยคุณลุงก็กระโดดข้ามเอา
<laughs> โอเค เราเข้า เอ๊จะมีสะพานข้างหน้า อืม สวยสวย คน <laughs> โอ้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ โปรดติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ